ตอนนี้มาดามก็เว้าหลายแล้วนะ มาดามจะหยุดสักหน่อยหนึ่ง หยุดสักหน่อยหนึ่งว่าซั่น อาจจะหยุดบึดหนึ่งก่อนเด้อ โอ้ย พี่น้องเอ้ย มาดามฮ้อนแล้วนะ หามาดามถอดเสื้อได้จักหน่อยก่อนเด้อ ถอดเสื้อได้จักหน่อยก่อน มันฮ้อน ปิ้นห่อนาฬิกาไว้จักหน่อยก่อน บ่เห็นเนาะห่อน่ะ น้อย บ่ต้องห้าม ตอบไปแล้ว คันยามอ้วนก็นั่งกองเอเต็งเด้อ นั่งในกองเอเต็ง บ่ขี้ไห้เนาะ บ่ต้องขี้ไห้ดอก หอยใหญ่หอยน้อยก็ขึ้นอยู่กับหอยอ้วนหอยบ่อ้วนเด้พี่น้องเอ้ย หอยจูบก็ได้ หอยเบี้ย หอยเป หอยปัง หอยหยังก็แล้วแต่ คันโตใหญ่ๆ นั้นมันก็ใหญ่ คันโตน้อยมันก็น้อย ตามสเต็ปมันแน่ มาดามนี่ใหญ่หัวแฮงแล้ว ใหญ่จนว่าหัวไฟออกเนาะ หัวไฟออก แม่มึงเอ้ย นั่งกองเต็งหั้นแหล้วเด้อ ไข่ปูไข่ปลาน่ะ เคลียร์เอาก่อนนะแนว กว่ามันอีแวกฮอดประตูวังของมันน่ะ เห็นบ่ เพราะฉะนั้นแล้ว สรีระ ตามสรีระ <coughs> ของคนแต่ละคน โอ้ย มันอีออกไปอีกหลายอย่างแล้วเด้อ บ่เว้า เซาแล้ว เว้าหลายเขาอีเว้าเซิง เอาฮู้มีหัวนั่น ฮู้เอา ฮู้เอาหัวมื้ออื่นมื้อหือ หรืออนาคตนั่นนะ ยินดีด้วยนะจ๊ะ แสดงว่ายังมีไฟอยู่ตี้นั่นนะ เฮ้ย พู้นน่ะ แซวก่อนนะจ๊ะ แซวก่อน เห็นบ่ ผู้เฒ่าลางคนนะ ผู้ลางเฮียก็ผู้ลางเฮียว่าหั่น ผู้ลางคนนั้นมีไฟ รู้สึกดูแลตัวเอง สามารถมีผัวได้หลายคน ถ้าผู้บ่มีไฟนั่นแท้ ในกรณีนะ ไม่ค่อยมีไฟนั่นนะ อะไรก็ได้ นู่นนี่นี่นั่น โอ้ย มันหมุนรอบโลกเด้อพี่น้องเอ้ย แหวนอีกอันนั้นเซาบ่ได้แล้ว มันอันนี้โหด <coughs> เอาเมืองนอกนี่ ถ้าเขาแต่งงานกันนี่ ใส่แหวนข้างขวาเด้อพี่น้องเด้อ แต่ก่อนมันคับนะ สั้นซาได้ อันนี้ข้างนี้พอดี บัดนี้มันข้างนี้มันหลวม เราต้องมาใส่ข้างนี้ เห็นบ่ ปานนั้นมันก็ยังหลวมอยู่อี ก็แล้วแต่นะ บางคนว่ามาดามเนี่ยปล่อยเล็บ มาดามเนี่ยอีปล่อยได้จักหน่อย ที่ว่าตัดไปแล้วเด้อเนี่ย ตัดไปแล้ว เขาก็ห้ามมาเนี่ยเนาะ เขาห้ามมาเลี้ยงหลายมื้อแล้ว มาดามเว้าให้มันแล้วก่อน มาดามนี่เป็นตัว M นะพี่น้อง ตัว M ขึ้นอย่างนี้นะจ๊ะ แล้วก็เส้นทางลุ่มนั้นมันอีปิด ฮีไปฮอดพู้นนะ ฮอดทีนะ แต่ก่อนนี่บ่ปิดติ 5 ปีที่แล้วนี่ มาดามนี่ขึ้นๆ ลงๆ ในเรื่องเงินนะ มันก็อีไปเรื่อยๆ บัดนี้ปีนี้ปิด ปิดอันนี้เด้อ ปิดอันนี้ จริงๆ แล้วมาดาม ลายมือมาดามนี่เป็นลายมือที่ปิดสมบูรณ์ปีนี้ ที่ผ่านมานั้นแท้ขึ้นๆลงๆ ขึ้นๆลงๆ อยู่หั้นแด่ อยู่นี่แด่เนี่ย เลาะไปเลาะมา แต่ปีนี้เป็นมาหยังมาดามหังสมบูรณ์ เพราะหยัง เพราะว่ามาดามนี่สมบูรณ์แล้ว สมบูรณ์แล้ว แล้วก็ด้วยบุญวาสนาของมาดามทำมาตั้งแต่อดีตชาติ ก็ส่งผลให้มาดามได้อยู่ดีกินดีสบาย ไม่ต้องทำงงทำงานนะจ๊ะ อะไรประมาณนี้ ที่ผ่านมาเนี่ย มาดามเนี่ย ไม่ใช่ว่ารอแต่บุญเก่านะ ไม่ใช่มาดามรอแต่บุญเก่านะ มาดามรอบุญเก่าอยู่ แล้วก็ช่วงที่มาดามรอบุญเก่าเนี่ย มาดามก็ทำบุญเรื่อยๆ นะ ทำบุญกับตรงนั้นตรงนี้ตรงนั้น ทำบุญเรื่อยๆ ทีนี้การที่เราทำบุญมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ สะสมขึ้นมาตรงนี้ก็สมบูรณ์นะ แล้วบุญเก่าของเรามันก็มาสมบูรณ์ใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะรอให้แต่บุญวาสนาเก่ามันมาถึงตุ๊บ ถ้าเราไม่ทำวันนี้ ใช้บุญวาสนาเก่ากว่าจะมาใช่ไหมล่ะ พอมาแล้วบุญวาสนาเก่ามาแล้ว และบุญวาสนาใหม่มาแล้ว หมายความว่าเราทำงานทำบุญสม่ำเสมอเหมือนมือสองข้างน่ะ เราจะปล่อยให้ข้างนี้ทำงานตลอด แล้วทีนี้ข้างนี้เกิดข้างนี้มันเหนื่อยขึ้นมาใช่ไหม ข้างนี้ต้องเริ่มหัดทำ ทำอะไรก็ไม่เป็นใช่ไหม เขียนหนังสือก็ไม่เป็นอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องใช้ข้างนี้ด้วย บ่แม่นว่าเฮาตำแจ่วเด้อ เฮาสิใช้ข้างขวาตำปุ๊บปุ๊บปุ๊บ กูบ่ถนัดข้างซ้าย บ่ใช้มันเลย ไม่ใช้มันเลยเนี่ย ก็ไม่ได้นะ พยายามนะ หัดตำข้างซ้ายแด่พี่น้อง ตำข้างซ้ายแด่ ตำแจ่วนะ แล้วเวลากินข้าวคือกันนะ พยายามใช้มือข้างซ้ายของเฮาเนี่ย ปั้นคำข้าวแด่ เป็นบ่เป็นก็ซ่างมัน หัดเอานะ ในระยะยาวอะ มันดีไหม ดีนะ ดี ปั้นแล้วก็ใช้มือข้างเนี่ยจิ้มน้ำแจ่วแด่ ตักซ้อนแด่ อิหยังแด่ ซดน้ำแด่ หัดให้มันเป็น หัดให้มันเป็นนะ ข้างเนี้ยใช้งานด้วย เพราะฉะนั้นแล้วสังเกตไหม เราใช้งานแต่ข้างขวาเยอะเกินไปเนี่ย ครึ่งหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ข้างซ้ายด้วย ตักน้ำแกงใส่ปากแด่ ข้างซ้ายแด่ ข้างขวาแด่ เปลี่ยนกัน ฟันไหคือกันเด้อ ฟันข้างซ้ายแด่ เป็นบ่เป็นซ่างมัน เฮ็ดคือเด็กน้อยเฮ็ดเล่นก็แล้วแต่มัน เพื่อหยัง เพื่อให้ร่างกายกับหัวจงหัวใจให้แห้วข้างนี้นะ มันเคลื่อนไหว มันเคลื่อนไหว บ่แม่นทางฮีตลอด บัดนี้เห็นบ่ กล้ามเนื้อของเฮาน่ะ มันยืดขึ้นมา บ่บอกเฮาเด้อ การที่เฮาเคลื่อนไหวข้างนี้แด่ นั่นแด่ นี่แด่ แล้วมันก็อีเสมอกัน มันก็อีบ่เป็นหยัง เห็นบ่ มาดามนี่ใส่แขนสองข้างนี้ สองข้างนะ เวลากินข้าวคือกัน อีเปลี่ยนซ้อนตักข้างนี้ ข้างนี้ ข้างนี้แด่ มีดคือกัน ปาดข้างนี้แด่ ปาดข้างนั้นแด่ ให้มันความเคยชินเกิดขึ้นมา เพราะฉะนั้นแล้วการทำบุญ มาดามนี่ทำอยู่ ทำอยู่นั่นแหละ โอเค มาดามเว้าหลายแล้วนะ มาดามจะไปเสวยภัตตาหาร กินข้าวนั่นแหละ เรื่องทั้งเรื่องนะ มาดามจะไปกินข้าวเย็น ข้าวเย็นมาดามนี่ก็ 4 ทุ่ม 4 ทุ่ม 10 นาทีแล้วเด้พี่น้องเอ้ย มาดามจะไปกินข้าวก่อน เพราะฉะนั้นแล้ว ขอให้ FC มีความสุขนะจ๊ะ ทุกคนนั่นแหละ รักกัน <laughs> ฮักกันไว้นะจ๊ะ โอ้ วังบัวบาน <laughs> เอาเว้าหลายๆ หาซั่นนี่ เอาซั่นเว้าหลายๆ นี่ เว้าหลายๆ เว้าเรื่องจริงนี่ บ่เว้า ตั้งใจเว้าอยู่ แต่ว่าเว้าแล้วผู้ลางคนเขาเข้าใจ ผู้ลางคนเขาอีบ่เข้าใจ เพราะฉะนั้นแล้วมันไม่ค่อยจะเวิร์กเท่าไหร่ เพราะว่าหาคนเข้าใจเนี่ยมันยากนะ หาคนเข้าใจถูกเนี่ยยากนะ แต่หาคนเข้าใจผิดเนี่ยเยอะ ไม่ต้องหาหรอก พูดอะไรไปปุ๊บเนี่ย เข้าใจผิดทันที เพราะฉะนั้นแล้ว เราเว้าสองคนเฮาเนาะ เนาะ เซลเนาะ <laughs> เอ้ย มาดามเนี่ยเป็นคนตอแหล เขาว่าอี ก็แล้วแต่เขาอีว่า เอาจริงๆ แล้วมาดามนะ คันอีว่ามาดามตอแหลแล้ว เอาผู้ลางคนเนี่ย กรุณาถามตัวเองก่อนนะ ถามตัวเองก่อนนะ ก่อนที่จะถามมาดามเนี่ย มาดามเนี่ย ตอแหลไม่ตอแหล มาดามก็เป็นคนแบบนี้แหละจ้า ส่วน FC คนที่ไม่ตอแหล คนที่เว้าเซิงมาดามหลายๆ ก็ถามตัวเองหน่อย ว่าตัวเองตอแหลเปล่า ถ้าตัวเองไม่ตอแหลเนี่ย ตัวเองก็ไม่ได้อิจฉาคนอื่น ไม่ได้ดูถูกคนอื่น ถ้าถามมาดามเนี่ย มาดามไม่อิจฉาคนอื่น มาดามแล้วแต่ แล้วแต่ อันนี้มาดามเขาถามมานะ ตอบ เขาว่ามาดามตอแหล มาดามก็บอกให้ไปถามคนที่เขาไม่ตอแหลด้วยว่าตัวเองเคยตอแหลไหม ถ้าตัวเองเคยตอแหลแล้วก็ไม่ต้องถามหรอก การที่มาดามนู่นนี่นี่นั่น มาดามเป็นคนที่ทำยูทูบ แล้วก็มันจะมีหยอกกันด้วยอะไรด้วยหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่าง บางทีคำว่าเราหยอกกัน เขาก็เข้าใจผิดไปอีกแบบหนึ่งว่า วันนี้กูพูด มึงพูดอย่างนี้ วันพรุ่งนี้มึงพูดอย่างนั้น พี่น้อง เห็นไหม FC เคยดูหนังไหม เวลาดูหนังมันจะมีละคร ละครน่ะ มีโศกบ้าง มีเศร้าบ้าง มีรักกันบ้าง มีแยกทางกันบ้าง เห็นไหมล่ะ เคยดูละครบ่ เพราะฉะนั้นผู้ใดเบิ่งละครนะ ต้องเข้าใจนะ ก็คืออันไปเบิ่งคอนเสิร์ตคือกัน เอ้า ขึ้นมาใหม่ๆ นะ ดี พอตอนกลางน่ะ มีตลกมากั้น พอตอนสุดท้ายมีหมอลำ ลำเรื่อง ลำนู่น ลำนี่ เห็นไหมล่ะ เพราะฉะนั้นแล้วการทำอย่างเงี้ย ทำเพื่อ อะไรหลายอย่างนั่นแหละ เอาเว้าง่ายๆ เฮ็ดให้เขาบ่เซิง ฉันไม่ได้พูดว่าทำให้เขาสรรเสริญเยินยอนะจ๊ะ พูดสรรเสริญเยินยออยู่ ผู้ลางคนน่ะรักมาดามเนี่ย รักมากนะ FC นั่นแหละ มาดามไม่อยากเอ่ยชื่อ เดี๋ยวจะหาว่ามาดามอันนี้ มาดามบอกว่ารัก FC ทุกคน และทุกคนก็รัก FC คันสิว่าผู้ใดบ่ฮักมึง ก็บ่ได้เด้บัดเนี่ย เพราะฉะนั้นแล้ว FC ก็ฮักมาดามนั่นแหละ คันบ่ฮักมาดามบ่เบิ่งมาดามดอก ใครดูคลิปมาดามเนี่ยรักมาดามทุกคน ใครไม่ได้ดูคลิปมาดามก็รักมาดามคือเก่า เพราะว่า <laughs> รักคนละแบบ โอ้ย มาดามจะไปหากินข้าวแล้ว ขอให้ FC มีความสุขทุกคนนะจ๊ะ รักและคิดถึง อาเมนนะจ๊ะ โอ้ พูดอะ <laughs> จริงๆ แล้วมาดามเป็นคนสองสัญชาติแล้วนะตอนนี้ แล้วมาดามก็ถือศาสนา แต่ว่าถืออยู่ที่ใจเนี่ยแหละนะจ๊ะ แต่ด้วยนี่อยู่แล้วมาดามไม่แยก ไม่ได้ว่านู่นนี่อย่างเดียวนะ แล้วก็ไม่ได้นี้อย่างเดียวนะ โดยรวม โดยรวมนะจ๊ะ เท่ากันหมดนะ ไม่แบ่งแยกศาสนา ไม่แบ่งแยกคนชั้นผิว เพราะฉะนั้นแล้วมาดามรักเท่ากัน เด็กน้อยก็ฮัก ผู้ใหญ่ก็ฮัก ผู้เฒ่าก็ฮัก บ่เห็นติ คนบ้าก็ฮัก คนดีก็ฮัก ผีสางนางไม้ฮักเบิด <laughs> เอ้ย เอาแล้วแต่นะ เอาเว้าไปหลายนะ คลิปสั้นไปหลายแล้วเด้อ เอานอนหลับฝันดีนะจ๊ะ โอ้โห เขากำลังอีตื่นนะ มาดามนี่แหละ เพราะฉะนั้นแล้ว ขอให้ FC น่ะ สู้ สู้ มื้อนี้มันก็สิอันนี้ อันนี้แน่ มื้อหน้านะ คันมันจรวดจรวดแล้วมันก็จะจรวด น้ำนี่มันก็คือไม่แตกต่างจากไปซ่อนเด้อ ไปซ่อนนั่นนะ ซ่อน บ่แม่นไปช่อนหา บ่แม่นซ่อนหาเด้อ ไปสอนนะ ไปสอนเขียด สอนกบ สอนไงนะ เอาวิ่งไปเกิงนะ กว่าอีแงะอีไงมันหิน กว่ากบอีเต้นเขาวิ่งนะ กระดงกระเด็นนะนะ เฮ็ดบ่ มันก็คือทำยูทูบนี่แหละ เฮ็ดคลิปเนี่ย กว่าอีเบิ่งมาดามได้ กว่าอีได้โฆษณา กว่าอีนั่น กว่าอีนี่นะ มันใช้เวลา คือกัน เพราะฉะนั้นแล้วมาดามนะไม่เปรียบเสมือนตำบักหุ่งนะ กว่าจะขูด กว่าจะปอก กว่าจะเอาน้ำปลา กว่าจะเอาอะไรลงนะ กว่าจะได้กินนะ เห็นไหม เปรียบเสมือนตำมะละกอก็แล้วกันนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นแล้วกว่าจะอะไรหลายๆ อย่างนะ พอละ เดาเอาเอง เพราะฉะนั้นแล้วถ้ากินเป็นทำเป็น ถ้านู่นนี่นี่นั่น แล้วมันเป็นเรื่องธรรมดา อยากให้กินก็ขูดเส้นมันเทื่อเดียว มะละกอใส่ตู้เย็นไว้ ปอกทุกอย่างผ่าใส่ตู้เย็นไว้ เวลาจะกินก็ตำน้ำพริกเสร็จแล้วก็เทใส่ถุงยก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  แล้วก็ปลาร้าลง คลุกคลุกคลุก มะนาวลง ได้กินไว โอ้ย เซาส่ำนี้แหละ <laughs> โอ้ย คิดฮอด คิดฮอดนะจ๊ะ โอ้โห ลางคนเขาถามฉันมากะด้อกะเดี้ยนะ แต่ฉันตอบไม่ได้ เอาไว้มื้อหน้าก่อน มื้อนี้บ่ตอบหรอก เว้าแล้วนะ มาดามจะไปบ้านพักตากอากาศอาทิตย์หน้านี่แหละ อาทิตย์หน้าเนี่ยมันเป็นวันหยุดของนอร์เวย์ด้วย แล้วมาดามเขาเปิดถนนอาทิตย์หน้าวันพุธ อาจจะไปวันพฤหัสหรือว่าวันศุกร์หรือว่าวันเสาร์นั่นแหละ จะไป สิไปเที่ยวบ้านพักตากอากาศ ไม่รู้ว่าเปิดแล้วมันจะขึ้นไปได้แล้ว รถอาจจะจอดไว้ข้างล่างนะ ส่ำนี้ก่อนเด้อ โอ้ย คอแห้งเลยพี่น้อง ไอ้ฉันเป็นคนที่มันสิหายใจบ่ออก เพราะฉะนั้นฉันต้องใช้อันนั้นเป่า เพราะฉะนั้นแล้วมัน เซาส่ำนี้นะจ๊ะ คิดถึง คิดถึง แล้วแต่ <laughs>